สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ วันนี้พวกเราสามคนจะมามีความสามารถพิเศษอีกแล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอกบิงหรือไบร์ทดี
อะไรดี
ใครจะเป็นคนที่เก่งดี
ไบ
ไบร์ทมีความสามารถพิเศษทำอาหารได้ ดูบนโต๊ะของพวกเราสิ
ถนัดที่สุดคือทำเค้ก
ไบร์ททำเค้กเป็นไหม
ทำเค้กถนัดที่สุด
ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม
ได้
ทำพิซซ่าได้ไหม
ได้
ทำไก่น่องตัวใหญ่ เขาเรียกว่าไก่งวงอะทำเป็นไหม
เป็น
นี่ไงเต็มหมดเลย อุ้ยมีคนอยากมาเรียนทำอาหารกับพี่ไบร์ทเต็มเลย
นี่
แล้ววันนี้นะครับ น้องบิงอ่ะยังทำกับข้าวไม่เป็น ทอดไข่ดาวเป็นไหม
เป็น
ทอดไข่ดาวก็ไม่เป็น ต้มมาม่าได้ยัง ยังไม่ได้ วันนี้นะครับ เราไปดูโรงเรียนสอนทำกับข้าวกันไหม
ได้
ไป
ตามไปมา ลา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 
แล้วเราไม่กินก่อนเหรอ เราจะไปเลยเหรอ
ใช่ไปเลย
หนูหนูมี อยู่
ไปเลย
อ๋อ ขึ้นรถกอล์ฟไป
ใช่
น้องบิงกินขนมโดรีโทส
ดูริโจ
อุ้ยทุกคน ระหว่างทางที่เราไป เราจะไปทำกับข้าวเราเจอไฟไหม้บายบายไปช่วยดับไฟก่อน
ไหนอะ ไหนอะอ๋อ
นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่บิงมาแล้วครับ เร็ว เปิดถัง โอ้โห ดีนะบิงเจอ บ้านนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้ว
เป็นที่ทำอาหารพี่ไบร์ท
รู้แล้วที่เนี่ยแหละ ที่เราจะเรียนทำอาหารน่ะ อ๋อ ไฟไหม้พอดีเลยครับทุกคน โหปิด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 โหแล้วคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ไปไหนหมดอ่ะ
ก็พี่ไบร์ท
ไม่อันนี้มันคือร้านอาหาร
นี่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 บิงถึงแล้วบุ๊บเฮเว่นสคูล เข้าไปเลยครับ เราไปหาห้อง
หนูไวกว่า
ห้องแลบไหม ต้องอยู่ในห้องแลบอ่ะที่มีการทดลองอ่ะ
นี่
พร้อมไหม เราจะเข้าในห้า
สี่
สี่ สาม
สอง
สอง หนึ่ง
ปิ้ง
ปิ้ง ถึงแล้วครับทุกคน ที่นี่นะครับเป็นเมืองเค้ก อ๋อ เป็น เป็น
อ้าวทำไมพี่ไบร์ทต้องเปลี่ยนชุดด้วยอ่ะ
เป็นโรงเรียนทำเค้กเหรอไบร์ททำเค้กเหรอลูก
ใช่
ทำไมพี่ไบร์ทต้องเปลี่ยนชุด
อ๋อ
บิงหยิบมือมาก่อน
ด้วยอ่ะ
หยิบถุงมือมา อ๋อ เป็นมือ
ทำไมพี่ไบร์ทต้องเปลี่ยนชุดด้วยอ่ะพี่ไบร์ท
แล้วก็
ก็เป็นคนทำกับข้าวแล้วก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้แหละ
หยิบ นี่ ต้องหยิบอันนี้ของตัวเองมา
ขอดูมือก่อนครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ มือของคนที่ทำอาหารใหญ่มาก <laughs> เป็นมือยักษ์เลย เดี๋ยวพี่ไบร์ทเขาจะสอนนะต้อง
ทุกคนอันแรกนะอย่างแรกหยิบเค้กแล้วก็เอามาใส่ใน สถานีที่หนึ่ง
สถานีที่หนึ่งเขาเรียกว่า input ครับ เอาเค้กใส่เลยครับ โอเค
นี่ใส่เข้าไปแล้ว
ใส่เค้กลงไปบนสายพานนะครับ
คอยดูนะมันจะออกมาตรงนี้
หรอ
ใช่ออกมาตรงนี้
น้องบิงน้องบิงเตรียม
ทำไมเค้กพี่ไบร์ทอยู่ตรงเนี้ย
ฝึกฝึกสอนกับพี่ไบร์ทนะ
เค้กบิง
เค้กพี่ไบร์ท
เราต้องกดกดนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ อันนี้ของบิงโอเคแล้วก็ของไบร์ท
ของหนู
โอเค
เนี่ยค่อยลองคอยดูนะนี่
นี่นี่นี่เค้กกำลังจะโผล่ออกมาแล้ว
ดูนะดูนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่ของไบร์ท
นี่ ของหนูอยู่นี่
ได้
พ่อแบงค์
ว่าไงครับ เกิดอะไรขึ้น
มันติด
อ๋อ ตรงนี้มีเค้กมาเยอะเลยใช่ไหม ที่โรงเรียนทำเค้กก็ดีนะ
นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ต่อไปสถานีที่สองไก่โอ๊ก
ไก่โอ๊กต้องเก็บไข่หรือเปล่า
นี่ต้องนี่ใส่เข้าไปข้างในเลย
เอาเค้กใส่เลยเหรอครับ
ใช่
โอเค เค้กลงไปแล้ว
หนูเอาไปใส่แล้ว
เก่งมากบิง
นี่หนูก็ใส่แล้วเหมือนกัน
เก่งมากไบร์ท
พ่อคอยดูมันมันจะออกมาตรงนี้
เราต้องไปรอตรงนี้
อ๋อ เหมือนเค้กสไลเดอร์ลงมาเลยอะ
นี่สถานีสถานีผสม
สถานีผสม อ๋อ เหมือนทำผสมไง
เนี่ยของบิง
ของบิงออกมาแล้วเหรอ
ของบิงออกมาแล้วใช่
โอเค
นี่นี่ของไบ
ของไบร์ทก็ออกมา
ร์ท
ของหนู
แล้ว โอ้โห เก่งมากเลย ทำเค้กกันสนุกสนานเลย
นี่
ต่อไปนะทุกคน
ทำเค้กเสร็จแล้วสถานีอะไรครับ
จะเป็น สถานี
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งนี่ใบเลือกสีฟ้า
โอเค
รอก่อนนะมันมาจะออกมาตรงนี้
ได้เลย
เดี๋ยวมันจะเป็นรูปเค้กเลย
อุ้ย เป็นรูปเค้กแล้ว เป็นรูปทรงเลย
ใช่
ชาร์ปไง ชาร์ป ตอนนี้มือเราใหญ่มาก เราได้เค้กออกมาแล้ว
เดี๋ยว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 
สถานีต่อไป
ไปกันต่อนี่ใบจะเอาหนาว
เอาแบบเอาแบบหนาวเหรอ โอ้หรือว่าแบบ
ใช่ไปเอาแบบหนาวเลย
หนูเอาแบบ
ปกติ อ๋อหนาวก็คือเป็นเค้กแบบเย็น
นี้
เป็นเค้กไอติม
ใช่ ใช่
พ่อหนูเอาแบบอบไปเลยเอาแบบ
โอเค
นี่
ร้อน
โอเค ของบิงเอาแบบร้อน
นี่
นี่
ว่าไงครับ เค้กไอติมออกมาแล้วเหรอ
นี่ของของหนูจะเป็นเค้กแบบนี้
พ่อแบงค์
อ๋อ เค้กช็อกโกแลต
เราเอาสุ่มเราเอาอะไรดีอะ
อ๋อ เขามีให้เลือกว่า
เยอะมาก
เอานี้หนูเอานี้
เราเราจะพลาสติก ช็อกโกแลต glitter ก็มี
หนูเอานี้พ่อ
ลาวาก็มี
ไม่เอาสุ่มเลย
อ่ะสุ่มเลยครับเราจะทำเค้กสุ่มนะ
เอานี้
ของบิงของไบร์ทจะได้อะไร
เอานี้
รถสุ่ม
ใช่ น่าสนใจมากเค้กสุ่ม
นี่ของบิงมาแล้ว
โอ้ ของบิงออกมาแล้วครับ ของบิง
เฮ้ยเราเป็นเค้กได้ด้วยนะ
ฮะ ตัวเราอะเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่อยากได้อยากทำอยากลองทำไหม
ทุกคนตัวเราเป็นเค้กได้เหรอ เอาละครับเดี๋ยวทำเค้กอันนี้ให้เสร็จก่อนสิ
ได้ไปไหมไปกัน บิงมา
เค้กอันนี้เสร็จยัง
โอเค
ว้าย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 
ได้
เดี๋ยวเราทำเค้กนี้เสร็จนะครับ น้องไบร์ทบอกว่ามีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่าง คือตัวเราเนี่ยสามารถใส่เสื้อเค้กได้
นี่วางไว้เออ
เป็นเป็นชุดเค้กเหรอครับ
เออ
เออ
โอ้เหมือนลิ้นเลยอ่ะ เราเอาเค้กเสร็จแล้วเราเอาลิ้นมา
เดี๋ยว
เราเอามาวางไว้บนลิ้นน้องๆเหรอโอ้เค้กใครไฟไหม้อ่ะ
อุ้ย ใช่ วางไว้บนลิ้น
ทำไมเค้กอันนั้นไฟไหม้
มันวางไม่ได้อ่ะ
อ๋อวางไม่ได้
วางได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเสียงอะไรด้วยอุ้ยมีคนขับรถมาเสิร์ฟเค้กด้วย โอ้ที่นี่มีคนเล่นเยอะนะ
พ่อแบงค์อยากเป็นเค้กแล้วอ่ะ
เราจะกลายเป็นเราจะใส่เสื้อเค้กกันเหรอ
ใช่
หรือว่าตัวเราเป็นเค้กไปเลย
บิงวิ่งเลยบิงวิ่งเลยบิงวิ่ง
โหตอนนี้นะครับเราวิ่งแล้ว
หนูเป็นเค้กแล้ว
บิงอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน
เออโอเคเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทสอนว่าทำยังไงเดี๋ยวพี่ไบร์ทเขาจะ
อุ้ย
นี่อย่างแรกเราต้องเข้ามาในนี้ก่อน
สอนดูนะครับ อุ้ยทุกคนตัวเราเข้ามาอยู่ในสายพานแล้ว
ใช่
น้องไบร์ทใส่ผิดหรือเปล่า
บุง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 แบง
พ่อ
ทำไมน้องไบร์ทไม่ใส่เค้กแต่น้องไบร์ทเอาตัวเองใส่เข้ามา
พ่อดูนะ
ใช่
โอ้โห
เอาตัวเองใส่ มาแล้ว
อุ้ย น้องไบร์ท่
นี
น้องไบร์ทกลายเป็นหัวแบบนี้ไปแล้ว
หัวเค้ก
นี่คือการทำให้ตัวเองเป็นเค้กเหรอ
ต่อไปนะทุกคน เราสามารถเข้าไปในลิ้นได้
อุ้ย
โอ้สถานีที่สองสถานีผสม
ใช่หนูเข้าแล้วนะ
เราจะเข้าเมืองผสม เข้าแล้วเข้าแล้ว อุ้ยทุกคนเมืองผสม
อู้
อุ้ยผ่านอุ้ยเขาเขาใส่อะไรลงมาบนหัวเต็มเลย
<laughs> ดอกไม้
เหมือนเขาใส่แยมเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนคนแล้วโดนม้วนแล้ว
<laughs> ดูหน้าหนูดิ ออกมาแล้ว
อุ้ย
นี่หน้าสวยไหม
สวยอยู่ยังสวยอยู่แต่เหมือนมีคราบสีชมพูอยู่
ต่อไป จะเอาสีชมพูเลย
อันนี้สถานีอะไรครับ
เอาสีชมพู
อันนี้สถานี
ฐานนี้แบบ
อุ้ยอุ้ย
ช้อปปิ้ง
บทบท
นี่หนูกลายเป็นเค้กแล้ว
สถานีปรับรูปทรงเขาเรียกว่าสถานีปรับรูปทรงนั่นไง
นี่หนูกลายเป็นเค้กแล้
อุ้ย
อุ้ย
ว
ที่ไหนอ่ะ
ปรับรูปทรงออกมาแล้ว
เฮ้ยที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
นี่ครับผม หนูตัวหนูเป็นเค้กแล้ว
ใช่เหมือนไบร์ทใส่กระโปรงเค้กเลย
อ่าต่อไป
ต่อไปสถานีอะไรครับ
หนาวไปเลยพ่อดูหน้าหนูนะคอยดูหน้าหนูคอยดูหน้าหนูไว้นะ
โอ้เข้าห้องหนาวเหรอ อุ้ยห้องนี้มันหนาวน้องไบร์ททำเค้กไอติม
คอยดูไว้คอยดูคอยดูหน้าหนูนะ
แล้วดูตัวไบร์ทสิ อึ๊บ ว้าว
เนี่ยหน้าขาวเลย
หน้าขาวมาก ส่วนของน้องบิงนะครับกลายเป็นเค้กหรือยังครับเนี่ย
ต่อไป
น้องบิงเหมือนหลุดเข้ามาในเมือง
นี่
เมืองเลี้ยงไก่เลยอะ
เราจะเอา
เอาอันไหนต่อครับพี่ไบร์ท
เอาอันนี้เหมือนเดิม ผสมเอ้ยตุ่มเหมือนเดิม
เราจะสุ่มเหรออ๋อสุ่มอุ้ย
โอ้ย
เหมือนเติมช็อกโกแลตมาที่หนวด
ดูหน้า แขนไว้
ใช่
ต่อไป เอาสุ่มเหมือนเดิม
ได้ เราจะเข้าสุ่มอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เสี่ยงดวงไง
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหโอ้โหเต็มไปหมดเลย
พ่อดูหมวกหนูสิ
ใช่ โอ้โห
โอ้
เขาหิวแล้วไบร์ทไบร์ทต้องเอาตัวเองเข้าไปให้เขากินปะ
หิวจนระเบิดแล้วหนูเข้าแล้วนะเดี๋ยว
เข้าเลย โอ้โหโอ้โหสูตรเค้กจำนวนมากเลย
อย่าเพิ่งนะ ขอปิดก่อนนี่นี่นี่
เค้กมีหลายสูตร
พ่อ
เข้าไปแล้วตอนนี้นะครับน้องไบร์ทกำลังจะโดนกินแล้ว
เข้ามาในลิ้นแล้ว
น้องไบร์ทโดนกินเข้าไปแล้วโอ้โห
ไปโดนกินแล้ว
ตกเข้าไปอยู่ในท้อง ตูมโอ้โหมีกดน้ำกดฮะอะไรอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยไบร์ทไบร์ท
อุ้ย
ไบร์ทเราเจอใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเราเจอโครงกระดูกพูดคุยได้ด้วยเหรอ
ใช่
อุ้ย เราโดนกินเข้ามาในท้องครับทุกคนแล้วเราก็เจอโครงกระดูก
น่ากลัวมาก
ใช่แล้วเรา
พ่อแบงค์เราจะลงไปต่อไหม
เราจะออกจากที่นี่ได้ไงอ่ะ
เราออกได้เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนี้
อ๋อแล้วเราลงไปต่อได้ด้วยเหรอเราไปสำรวจในในอวัยวะคนดีไหม
เออ
ดูซิมีอะไร
ได้
เนี่ยน้องบิงอ่ะเหมือนน้องบิงเดินเข้าไปในท้องเหรอครับ
อ่ะ เคลลี่
นี่บิงมาแล้วน้องบิง
โอ้
เห็นไหมล่ะถ้าเราไปคู่กันนะมันจะสนุกเห็นไหมแล้วเราไปทางไหนต่อได้ครับ ตัวอ้วนแบบนี้เลยอ่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับเราจะลง
นี่เบียงเบียงเบียง
อุ้ย
เกือบไม่ทันอ่ะมันไม่ทันอ่ะเบียง
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไงดีอ่ะ
มารอก่อนได้ไหมพ่อแบงค์
ได้ได้ได้
รอหน่อยนะ
ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอได้
นี่นี่นี่ได้แล้วเบียงได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงมาแล้ว
อุ้ย เอ
นี
อเบียง่เราต้องรีบหนี หนี
อุ้ยที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่เห็นไหม เราจะไกลเราจะโดนบดเป็นขี้
อุ้ยเรากลายเป็นตัวดำเลยเหรอเราจะกลายเป็นอุนจิเหรอ
นี่นี่ บิงรีบหนีเร็ว
ทุกคนเราเป็นเค้กแล้วเราก็กำลังจะกลายเป็นอุนจิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวอะไรไม่รู้
อุ้ยตัวนั้นมันตามบิงอยู่บิงเร็วไบเร็วมันมีตัวไล่ตามพวกเรา
น่ากลัวมาก
ตัวนี้มันจะ
ไปรีบหนีก่อน
มันจะย่อยเรากลายเป็นอุนจิแล้ว
อู้ โอ้ไม่นะฉันไม่อยากโดนเป็นอุนจ
โอ้ไม่นะ ระวังตกไปข้างล่างนะทุกคนโอ้ย
ิ ว่าภูมิมอนเตอร์
ตกมาแล้ว
หนีดีกว่า
ไปไป อุ้ยโดดให้ล้มให้หมดเลยตุ้มตุ้ม้โอ้โห
โอ โอ้
เหมือนเราอยู่ตรงก้นแล้วออกออกแล้วอุ้ยนี่ไงก้น
โอ้ โอ้ เย้ เย
ออกมาแล้ว
้ ดูตัวเราสิหลังจากอยู่ในท้องของคน
โอ้โห อยู่ในท้องของคนมาหนึ่งวันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ดูน้องบิงสิน้องบิงพาไปไหนต่อครับเนี่ย ไปล้างตัวได้ไหมมันเป็นเสียงเหมือนเสียง้เป็ดเลย
ไม่ได ใช่
พ่อหนูขอเข้าไปในนี้นะ
ตรงนั้นเป็นที่ล้างเหรอ
ได้ไหมอ๋อ
ได้สิ
เราต้องให้ แล้วก็กดกดเข้าไปเข้า
นี่คือความสามารถพิเศษของน้องไบร์ทนี่โรงเรียน <laughs> น้องไบร์ทพามาที่โรงเรียนสอนทำอาหาร
พ่อหนูสิ
โอเคครับทุกคนและนี่คือเกมความสามารถพิเศษของน้องไบร์ท นั่นก็คือการทำ
เค้ก
แล้วก็
ทำให้ตัวเองเป็นเค้ก
ทำให้ตัวเองเป็นเค้กทุกคนน่าสนใจมากๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้
เพื่อนกดติดตามใจให้
ให้ช่อง
ช่องบิ
ช่องบิ๊ก
บิงบาย
งไป
ไบ
ด้วย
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 นะ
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 บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย